สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ค่ะ นะคะ ก็อันนี้เป็นเรียกว่าช่องทางในการเข้าถึงนะคะ สภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ จะร้องเรียนนะคะ หรือว่าจะขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อยากจะให้สแกน คิว อาร์ Code อันนี้เก็บไว้ด้วย โดยเฉพาะกับผู้สูงวัยนะคะพี่สาลี เพราะทางทีมงานบอกว่าใน คิว อาร์ Code อันนี้เนี่ยจะมีเหมือนกับข้อมูลเกี่ยวกับบ้านพักของผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยและคุ้มราคาด้วยนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ โดยสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็จัดเตรียมข้อมูลเอาไว้บริการด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือวันนี้เนี่ยตั้งใจอยากจะชวนพี่สาลีมาคุย เพราะว่าเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเนาะ ประชากรผู้สูงวัยจะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของสภาองค์กรของผู้บริโภคเลย ในการรับเรื่องร้องเรียนด้วยใช่ไหมคะพี่สาลี
เอ่อ ใช่ค่ะ ก็ ก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
เพราะต้องถือว่า เอ่อ ผู้สูงวัยก็เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็เจอปัญหาไม่น้อย
ค่ะ
เอ่อ กับ เอ่อ เรียกว่าระบบเทคโนโลยีในปัจจุบัน แล้วก็พอเห็น
ค่ะ
เอ่อ เราดูอะไร ชอบดูอะไรเนี่ย เขาก็จะขายอันนั้นกับเรานะคะ พอเขาขายกับเรา
ใช่
เราก็คิดว่า เฮ้ย น่าสนใจมาก เขาก็จะบอกว่า โอ๊ย อันนี้นะคุณวันตั้ง สามพัน
ค่ะ
บาทนะ ตอนนี้ถ้าคุณวันซื้อตอนเนี้ย ร้อยบาทเองนะฮะ
ค่ะ
เออ ก็น่าซื้อมาก แต่จริงๆ เขาก็ต้องการแค่ หนึ่งร้อย บาทนั้นน่ะของเราเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้
อืม ค่ะ
เอ่อ ผู้สูงอายุจำนวนมากเนี่ย ก็หมดเงินไปกับเรื่องพวกนี้ไม่น้อยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ หรือซื้อของทาง เอ่อ Facebook นะคะ เราไม่แนะนำให้ซื้อของทาง Facebook เลยนะ ใครจะหาว่าเรารังเกียจ Facebook เนี่ย เราก็ยอมรับเพราะว่า เอ่อ การตรวจสอบ การคืนเงิน การมีตัวตนเนี่ย ทำได้อย่างยากลำบาก ยกเว้นว่าเรารู้จักกับคนขายนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ เอ่ออยากให้ซื้อจากแหล่งที่อย่างสมมติว่าซื้อออนไลน์เนี่ยก็แหล่งที่อย่างน้อยมีช่องทางที่จะคืนเงินง่ายนะคะ
ค่ะ
ผู้บริโภคสามารถเรียกว่า มีขั้นตอนที่จะช่วยผู้บริโภคได้ถ้าเกิดเราได้ของอย่างเช่นแน่นอนหนึ่งไม่ได้ของ ถ้าไม่ได้ของเนี่ยถ้าเราซื้อจากตลาดออนไลน์เนี่ยเราได้เงินเงินคืนทุกคน นะฮะอย่างน้อยตลาดออนไลน์ก็ต้องรับผิดชอบสองของไม่ตรงปกเนี่ยส่วนใหญ่ก็สามารถคืนได้ภายใน
ค่ะ
ต้องบอกว่าเจ็ดวันนะฮะคืนได้เลยถ้าไม่ตรงปก ชำรุดบกพร่องคืนได้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สภาองค์กรผู้บริโภคอยากเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยเข้มแข็งในเรื่องพวกนี้แล้วก็จริงๆผู้สูงอายุก็อาจจะช่วยสภาได้นะฮะเจอปัญหาไหนก็แจ้งเบาะแสมาให้ที่สภา
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ที่สภาฟังอยากให้เราช่วยอะไรหรือ สมมุติไม่ได้สนใจที่จะขอเงินคืนหรอกแต่อยากให้จัดการเพจนี้อยากให้จัดการร้านนี้เพราะหลอกผู้สูงอายุเยอะเหลือเกิน
จัดการเพจก็ได้ด้วยเหรอพี่สาลี จัดการเพจ
เอ่อ เอ่อก็ถ้าเพจนั้นเอาเปรียบผู้บริโภคเราก็จะมีช่องทางในการที่ดำเนินการแล้วก็ขณะนี้ต้องบอกว่าสภาเองเนี่ยก็ไปร่วมมือกับ
ค่ะ ค่ะ
ศาลยุติธรรมนะฮะซึ่งเปิดให้ฟ้องคดีทางออนไลน์
อื้อฮือค่ะ
แล้วก็สภาเองก็สามารถช่วยเหลือผู้บริโภคในการฟ้องคดีออนไลน์ได้เลยในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้บริโภคค่ะคุณวันเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็อยากเห็นว่าการซื้อขายออนไลน์ที่เราซื้อง่ายเราก็ควรจะได้เงินคืนง่ายฟ้องคดีก็ต้องง่ายค่ะมันควรจะทำให้เห็นตลอดเส้นทางค่ะ
ค่ะ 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 นะคะ เนี่ยอย่าไปจัดการเพจสบายดี สี่สิบห้า พลัส เขานะคะพี่สาลี เพราะว่าเพจเนี่ยเขาไม่มีขายของนะคะ ปลอดภัย ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ จะกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ ไปสู่ญาติมิตรเพื่อนฝูงวัยเดียวกันนะคะ วัยกลางคนผู้สูงวัยเนี่ย อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่มีขายสินค้าบริการอะไรนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยโอกาสดีมากที่เราได้คุยกับคุณสาลีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดไปเจอด้วยตัวเองนะคะ มีปัญหาของการไปซื้อสินค้าบริการอะไรแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ก็สามารถที่จะส่งคำถามนะคะ ส่งประเด็นนะคะ มาฝาก เอ่อ คุณสาลีได้เลย เดี๋ยวเราจะได้เอามาคุยกัน นี่ก็มีทยอยส่งเข้ามาต่อเนื่องเลยนะคะ หลักๆเลยค่ะ พี่สาลีเล่าให้ฟังหน่อย จนถึงณปัจจุบันปัญหาของผู้สูงวัยนะคะ ที่มาร้องเรียนกับสภาเนี่ย หลักๆเนี่ยจะมีกี่เรื่องด้วยกันคะ
เอ่อจริงๆเรื่องเอ่อประกันภัยเนี่ยก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นกับผู้สูงวัยไม่น้อยนะคะแล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ค่ะ
คือคือก็ต้องยอมรับนะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ย พอสูงวัยแล้วเนี่ย ก็มักจะมีโรคประจำตัว ซึ่งเป็นเรื่องคู่กันนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องอยู่กับโรคนั้นนะฮะ แต่ว่า เอ่อ บางคนก็รู้สึกว่าเบื่อที่จะต้องทานยานะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็จะเจอประเภทเยอะมากที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะบอกว่า
ค่ะ
รักษาโรคนู้น รักษาโรคนี้ ทำอันนู้นอันนี้ได้เยอะแยะมากมายเนี่ย ซึ่ง เอ่อ ผู้สูงอายุก็หมดสตังค์ไปกับเรื่องพวกนี้ไม่น้อย แล้วก็
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีพวกยาเพื่อนบอกคือใช่ไหมคะ
โฆษณา โฆษณาก็เกินจริง อาใช่ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยจะมียาเพื่อนบอก คือเพื่อนข้างบ้าน เพื่อนรู้จัก เดี๋ยวเนี้ยเป็นเพื่อนออนไลน์ เพื่อนใน LINE อย่างเงี้ย แนะนำยาตัวนั้นยาตัวนี้มา อันนี้เยอะไหมคะพี่?
เอ่อ เยอะมากค่ะ แล้วก็มาถึงตัวผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเรามีสตางค์หน่อยก็คือหลอกให้ลงทุนนะฮะ อย่างเช่น
ค่ะ
ที่ร้องเรียนที่สภาเนี่ยก็คือลงทุนให้ซื้อหุ้น แล้วก็บอกเลยว่าคุณวันจะมีกำไร
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดอกเบี้ยธนาคารก็ไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นพอเขาบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ดีใจถูกไหมฮะ เราก็อยากได้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะ ของ ของทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุ แต่ก็ เอ่อ เราก็ต้องตรวจสอบระมัดระวังนะคะหรือบางทีก็ชวนไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้น เอ่อ ก็ต้องเรียนไว้เลยว่าอะไรที่มัน เอ่อ ได้มากเกินจนผิดปกติเนี่ย มันไม่ค่อยมีจริงหรอก
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีจริงนะคะ มันไม่ค่อยมีจริง
ค่ะ
แล้วก็
แต่บางทีจะมาชวนในลักษณะเหมือนกับเป็นการลงทุนเพื่อทำบุญ
เอ่อ
อย่างเงี้ยพี่สาลี ได้ นอกจากได้ดอกผลแล้วได้บุญด้วยนะ เป็นการลงทุนแบบ เอ่อ ในแง่การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อะไรแบบเนี้ย ก็ ก็มีไหมคะ?
เอ่อ รูปแบบเนี่ยมันเยอะมาก หรือแม้กระทั่ง
ใช่ ๆ
เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่ผู้สูงอายุขณะนี้ที่เริ่มใช้ เอ่อ เรียกว่าอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
บางทีก็อาจจะดีใจเวลาลูกหลานโอนเงินมาให้ แล้วก็โชว์เพื่อนนะฮะ
ค่ะ
โชว์เพื่อนมันก็คือโชว์บัญชีธนาคาร
อ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือืว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญนะฮะ
ม
อย่างเช่นเราโชว์สมุดเงินฝาก
ค่ะ
หรือบอกว่าเนี่ยไปเที่ยวกันหมดเลย ตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอ่อก็
ค่ะ
เอ่อ ก็โอเคฮะ ก็เป็นโอกาสของ เอ่อ ขโมยนะฮะ
ของมิจฉาชีพได้เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ค่ะ ซึ่ง เอ่อ เพราะฉะนั้นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในส่วนที่เป็นผู้สูงอายุก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า เอ่อข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรฮะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมี เอ่อ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดี ที่จะสร้างสถานการณ์ให้กับผู้สูงอายุ
ค่ะ
และบางคนก็บอกว่า เอ่อ พูดไปถึงลูก ถ้าเกิดว่าคนที่มีลูกบอกว่าเนี่ยลูกคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ย คนเป็นพ่อแม่ก็ทุกข์ใจแล้วถูกไหมฮะ ก็อยากแก้ปัญหา
ค่ะ
และบางคนก็ไม่บอกลูกด้วย ก็เจอไปว่าโอนเงินให้ใครไปก็ไม่รู้เลยค่ะ
โอ้โฮ เรื่องไม่บอกลูกเนี่ยหนังชีวิตมากเลยค่ะพี่สาลี เพราะว่าได้ยินว่าเยอะมากใช่ไหม บางทีพ่อแม่อะเอาเงินไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ไปลงทุน แล้วก็ไม่อยากบอกลูก เพราะกลัวลูกจะตำหนิ เหมือนเราสมัยเราเป็นลูกเราก็ทำอะไรเราก็ไม่บอกพ่อแม่ กลัวพ่อแม่จะดุ ตอนเนี้ยพ่อแม่ก็กลัวลูกจะดุ ก็ปกปิดอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็
อา
คือ คือสมัยเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีนะคุณวัน เอ่อสมัยเดิมมันก็มีแชร์ลูกโซ่ถูกไหมฮะ
ค่ะ อา
แชร์ที่บอกว่าเราจะได้แชร์น้ำมัน แชร์นู่นแชร์นี่ที่มาเยอะแยะเนี่ย เอ่อ แต่กว่าเขาจะหาคนไปเล่นครบเนี่ยเขาต้องใช้เวลานาน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้แชร์บนออนไลน์เนี่ยมัน
อืม
สิบห้า
ค่ะ
วินาทีก็ เอ่อ ได้แล้ว หรืออย่างเช่นก่อนหน้านี้จะมีเคสหนึ่งที่ เอ่อ เขาก็อยากซื้อบ้านให้ลูกนะคะ ก็ไปเหมือนเล่นแชร์ในออนไลน์ สิบห้าคนนะคะ
ค่ะ
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ก็หาร สิบห้า ครั้งแล้วก็จ่ายกันไป ปรากฏว่าได้
ค่ะ
หลังแรกหลังเดียว นอกจากนั้นไม่มีใครได้เงินเลย ยกเว้นต้องเสียเงินอย่าง
โอ้โฮ คือเนี่ยมันจะเป็นทริกเนาะ
คือคือ
เหมือนแบบว่าคนแรก ๆ มันจะมีคนแบบเหมือน เอ่อ ตัวอย่างอะว่าได้จริง
ที่ได้จริง
อา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง